อืม อันนี้ก็โบราณเกิน ชื่อ โอเคให้มันสว่างนิดนึงต้องใช้ฟิลเตอร์นิดนึงนะสม กลับมาเล่นกันน้องกันนะฮะ โอ้ยไม่รู้ลูกสาวผู้ใดนี่งามแท้นอนี่อู้อีหล่าอีหล่าคนงาม เล่นกับอีหล่าคนงามนี่นะ โอ้ยมาเล่นกับน้องวัวแล้วโอ้ย ขอนั่งด้วย มา สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้เล่นกับคนสวยนะฮะ นี่ชุบตาเรา <laughs> ชุบตาเรานี่ฮะ <laughs> งามเหมือนกันเยอะ <laughs> งามเหมือนกันเนาะ งามเหมือนกัน หัวชนกันด้วย <laughs> งัว มามาเอา เอาคางมาเกยมา เอาคางมาเกยมาคนสวย จุกรูจุกรูยูฮูยูฮู ไหนดูดิอะไรกัดหนูเปล่าขอดูหน่อยสิ อืม เรานั่งใกล้ๆกันนะท่านผู้ชม นี่เอามาเอามาเกยคางมาไอ้หนู <laughs> เหม็นบอก นี่ <laughs> เดี๋ยวมันทำหน้าดิ <laughs> เดี๋ยวขอเคล็ดละ เดี๋ยวขอเคล็ดละ เดี๋ยวมันทำหน้าดิท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมันทำหน้า เหมือนใครวะ มันเหงาเนาะพี่กับวัว อืม <laughs> นางโมว่ารำคาญมากเลย <laughs> เสียงแมงหวี่แมงวัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหนูชื่อ หนูชื่อคนสวยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube หนูด้วยนะคะคนสวยทุกๆคนคนหล่อทุกคนจุ๊บจุ๊บ ไหนจุ๊บไหนชี้จุ๊บท่านผู้ชมหน่อย คือมันล็อกอย่างสี่ เออ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องวัวคนสวยนะคะจุ๊บจุ๊บ น้องไม่ขิดด้วย <laughs> น้องไม่ขิดนะตัวนี้ไม่สนนะเรียบร้อย อันนี้เด็กใหม่นะคะเด็กเอ็นเด็กเอ็นเรา เว้ยไม่กากเพชรติด <laughs> ปิดตาดิลูก ดูดิเมคอัพแม่ละลายแล้วลูกเอ้ย ดูที่ทา ทาเล่นนะติด <laughs> ติดน้องงัวเลยดู <laughs> เดี๋ยวเข้าตานะปิดตาด้วยน้องงัว ไม่น่าเอาแก้มไปถูกับมันเลยดู <laughs> กากเพชรติดเลย <laughs> กากเพชรติดหน้าเลย น้องงัวจะได้สวยๆเหรอ เห็นไหมคะน้องงัวจุ๊บจุ๊บ ไหนมาให้จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย อ่ะกอดกันกอดกอดกอดกัน กอดกันกอดกันงำงำงำหนูให้เมินแล้ว โดนคนสวยเมินแล้วฮะทุกคน คนสวยไม่มองดูคนสวยเฉิดอีกไม่มอง ไม่มองคนขี้เลดูเราขี้เลไงน้องน้องเมิน <laughs> ไอ้จักรจี้ เหนือจิ้มจักรจี้จังจักรจี้จักรจี้ ไอ้กอดกันที่กอดกัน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  กอดกันแล้ว กอดกัน ขอบคุณผู้ชมที่รับชมน้องวัวคนงามด้วยนะฮะวัวใครไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่วัวดิฉันนะฮะไม่รู้ <laughs> วัวใครไม่รู้มาแอบมาแอบนั่งเล่นไม่ใช่วัวเรานะวัวเราอยู่นู่น ที่สระน้ำนู่นนะฮะ อันนี้ไม่ใช่วัวเราวัวใครก็ไม่รู้ <laughs> แต่มาเล่นวัวเขานะเนี่ยเดี๋ยวมันน่ารักดีก็เลยมาเล่นอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่น้องมีนานะกับดำดงนะวัวใครก็ไม่รู้ <laughs> เห็นมันน่ารักท่านผู้ชมมันก็เลยอยากมาเล่นกับมันด้วย ไหนจุ๊บท่านผู้ชมหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค รู้จักอ้อนท่านผู้ชมด้วย <laughs> ดูตะกอนดูน้องอ้อนดิ <laughs> น้องอ้อนเนี่ย อืม ไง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  อ้อนกับท่านผู้ชมอย่างเยอะ สวัสดีผู้ติดตามและผู้รับชมฝากกดแชร์ให้น้องวัวคนงามด้วยนะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ให้น้ำวัวเยอะชักพักหนึ่ง ดูดิ ดูมันขี้อ้อนดิ ขี้อ้อนแค่ไหนหัว จุ๊บจุ๊บ ไปดู <laughs> สวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ อ้าวแจ้งเตือนอีหยังนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราอยู่ที่สุรินทร์กันนะวันนี้ เราเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะทุกคนแต่ว่าเรามาตักก่อนมามาดูข้าวได้เดี๋ยว มีวัวคนอื่นมากินเพราะว่าเมื่อเช้าไล่ไปหลายรอบแล้ว ตัวสีดำน่ะไหนวะ นู่นตัวนั้นอ่ะมันชอบไปกินข้าว มันชอบแอบไปกินข้าวนะทุกคนเราต้องมานั่งเฝ้าอ่ะมานั่งเฝ้ามันมันจะมากินข้าว คนสวยบอกว่าบ่นอะไรน่ารำคาญจริงๆเลยดู หน้าไม่ชัดเลย ขอชิมจมูกหน่อยจมูกจมูกโตๆหน่อย <laughs> ทำไมมืดจัง นางว่าพูดอะไรน่ารำคาญจริงๆเลยเนาะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บกันนะจุ๊บกันนะ วัวใครไม่รู้ <laughs> จุ๊บหมดไม่สนวัวใคร <laughs> ช่วยด้วย วัวบอกว่าช่วยด้วยโดนมนุษย์แอบจูบ <laughs> มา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  วัววัวใครไม่รู้อะทุกคนดูมันน่ารักมากเลยก็เลยว่าเล่นวัวตัวเองมีไหมมีค่ะสองตัวชื่อว่าดำดงกับน้องมีนาดำดงเป็นพี่สาว ส่วนน้องมีนานี่เป็น ตัวเมียนะคะผู้หญิงเหมือนกันแต่ตัวมันจะเล็กกว่า มีนาตัวจะสีเข้มๆเหมือนตัวนี้เลยดำดงจะตัวที่สนๆเพราะว่ามันชอบขวิด มันชอบขวิดเรานะทุกคน แล้วมันเล่นแรงด้วยไงก็เลยแบบไม่อยากเล่นแรงกับมันไงเลยตีบางทีมันชอบขวิดแหละดำดงมันเล่นแรง น้องมีนาไม่ไม่ขวิดนะเพราะว่ามันเป็นวัวเด็ก มันไม่เล่นแรงตัวไอ้ดำดงในพี่สาวมันเล่นแรง คนมันเห็นว่าคนชอบเล่นปุ๊บมันก็จะเล่นแต่ว่าเล่นแรงไปหน่อยชอบขวิด ขวิดอะไรไม่ขวิดขวิดตูดด้วยนะไล่ขวิดตูดโคตรเจ็บเลย <laughs> มันเล่นแรงนะทุกคน ตัวนี้วัวใครก็ไม่รู้นะถ้าผสมจริงๆนะไม่ใช่วัวเรานะฮะวัวใครไม่รู้ ดูดิ <laughs> มันอ่อนนะ <laughs> ดูดิตอนแรกนะไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะทุกคน มันมามันมานอนบนมืออะ มันมันจะมานอนบนมือด้วยถึงจะหนักแต่ก็รักนะ น้องวัว จุ๊บนะ จุ๊บจนฟันหน้าจะบุบแล้วเนี่ย ฟันหน้าคนเนี่ยจะบุบแล้วเนี่ย อืม คนสวย ใช่สวยเนี่ยน้องวัวแหละสวยดูดิ ดู อู้เราต้องทำนี้ อย่างออกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมมีรถไปไปมานะแอบแอบเขินนิดนึงนะ <laughs> แอบเขินนะฮะ แอบมานั่งกอดน้องงัวจุ๊บจุ๊บน้องงัว วัวใครไม่รู้เราก็เล่นหมดฮะ วัวใครไม่รู้เล่นหมดไม่สนนะฮะ เพราะว่ามันน่ารักชิมี น่ารักชิมีฮะ ดูดีกากเพชรติดเลยขนตาเลย มันสวยนี่แหละสวยปังเปรี้ยแต่เด็กแล้ว สวยปังเปรี้ยแต่เด็กเลยนะฮะ นี่ดาราสาวเราจะปั้นดาราสาวท่านหนึ่งนะฮะวัวใครไม่รู้ปั้นหมดไม่สนว่าวัวใคร <laughs> วัวตัวเองมันซนนี่ ให้แต่เล่นงี้ปุ๊บ ไอ้ดำดงมันชอบชน ชอบขวิดไม่ขวิดก็ชนคนนี่แหละ ตัวแค่นี้รู้จักขวิดแล้ว ไม่ใช่ขวิดแบบว่าอย่างนั้นนะมันขวิดแบบหยอกอะแต่ว่ามันเล่นแรงเกินไง อ้าวไม่พิงแล้วเหรอสาวแหมเห็นกล้องแล้วอยากออกกล้องเลยคนสวยเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้องงัวที่สวยๆเดี๋ยวดูดูดู คนสวยประจำอำเภอเอ้าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าซูมค่ะซูมรูจมูกอันน่ารักน่ารัก ไหนวะมองไม่เห็นเห็นป่ะทุกคน สวยงามฮะ จุ๊บหนึ่งทีหนึ่งแมชนะฮะขอบคุณผู้ที่รับชมนะฮะ เมื่อกี้คนดูแปดคนดีใจมากเลย <laughs> ถึงคนดูจะไม่ถึงสิบคน <laughs> แต่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่รับชมนะ ไม่รู้จะทำอะไรนะทุกคนก็นั่งเฝ้าข้าวไป แต่จริงมันต้องนั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ข้าวเราอยู่ตรงข้ามเราเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยมองไม่เห็นเนาะเสียงเสียงมันมันเยอะไง มองไม่เห็นนะ
นั่งเล่นกับน้องวัว นี่จะเป็นรถอีแตนแล้วก็ทำเป็นเต็นท์นอน <laughs> ไม่ได้นอนเต็นท์นะนอนแบบนี้ นอนบนรถอีแตนนะมาดัดแปลงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเล่นกับน้องวัวไอชิบหายแล้วมีแต่คนมองอะเดี๋ยวเจ้าของเข้ามาเฮ้ยอิงแอบเล่นวัวข้าเหรอวัวใครไม่รู้เล่นหมดไม่สนนะฮะเราไม่ได้บังคับน้องวัวนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะผู้ใดนอเอามาตอบคอมเมนต์ตรงไหนดิหาไม่เจอ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอ่าโอเค เปิดดูข้อความมีใครมาทักทายกันบ้างเอ่ยจุกรูโยกดตรงไหน เมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วนิดนึงนะท่านผู้ชมพอดีว่าเมื่อกี้เชือกวัวมันพันกันเนี่ยเพราะว่ามันมัดติดกันเนี่ยเนี่ย อันนี้วัวเรานะคะท่านผู้ชมชื่อว่าน้องแดงคนงามมาซื้ออีแดงนั่นแหละแต่เรียกน้องแดงคนงามนะ <laughs> มันไม่ถูกกับลำยองมันชอบไล่ซนไอ้ลำยองอ่ะ ตีกันประจำเลย อยู่คอกด้วยกันก็จริงแต่ว่าต้องมัดแยกนะทุกคนมันชอบขวิดกัน มันจะชอบขวิดกันอ่ะใช่ไหมใช่ไหมคะคนงาม สวัสดีทักทายท่านผู้ชมหกคนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะจุ๊บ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 แล้วจุ๊บจุ๊บท่านผู้ชมแล้วจุ๊บจุ๊บแล้ว
จุ๊บจุ๊บท่านผู้ชมฮะฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะฮะเราจะมาปั้นดาราสาวคนงามนะฮะวัวใครก็ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่วัวเรานะ <laughs> วัวอันนี้ไม่ใช่วัวเรานะทุกคนวัวใครก็ไม่รู้ <laughs> เห็นว่าน่ารักไงก็เลยแบบ พามาออกสื่อนะคะสวัสดีค่ะคุณวานานะคะนี่ เอฟ ซี เบอร์หนึ่งมาทักทายเรานะนะคะทุกคน น้องน่ารักละสิทุกคนเห็นแล้วอยากจกพุงใช่ไหมแกงจกพุงนะจกพุงจกพุงหมาจกพุงแมว <laughs> มันน่ารักไงจกพุงวัววัวไม่ให้จกหรอก มันจะถีบเรา <laughs> เคยไล่จกแล้ววัวจะถีบนะฮะอย่าไปหาเล่นนะอย่าไปหาทำนะฮะอันตราย เคยไล่จกพุงวัวอยู่วัวไม่ให้จกนะฮะวัวจะถีบ <laughs> วัวถีบนะฮะแต่ถ้าให้เล่นอย่างเงี้ยน้องเล่นได้นะทุกคนจับได้เราต้องไปเล่นกับน้องให้ดมมือก่อนให้ให้ดมเหมือนหมาก่อนให้เหมือนให้ดมมือก่อน มันจะได้คุ้นชินกับคนดูดิมารักจนมาดมจักรแล้แล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนรักจนมาดมรักแร้แล้วอ้อยโอ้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 ยขี้อ้อนนะแม่สาวน้อยน้องนอนแล้วทุกคนน้องง่วงแล้วน้องบอกว่ารำคาญมากเลยนี่เป็นเก้าอี้นะข้างหลังอาจจะเป็นเก้าอี้เรานั่งนะเก้าอี้แล้วก็อ่านหนังสือมาอ่านอ่านหนังสือไม่เกินสามบรรทัดนะครับหลับเปล่ามาเล่นวัวโอ้ยดูน้องไม่เล่นแล้วอะเหงามากเลยทุกคนเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อนมองไม่เห็นนะหน้าจอเรามืดไปหน่อยอัปโหลดนานจังเลยนะแป๊บนึงดูน้องหลับแล้วทุกคนไอ้เต้ามันหลับแล้วอะดู ไอ้เต้าตัวแสบมันหลับแล้ว คนเพราะว่ายุงมันเยอะ ดูนาฬิกาก่อน ใกล้จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเที่ยง ให้น้องงัวแล้วพาไปกินตรงสระตรงนั้นอ่ะ อันนี้เป็นนาเรานะคะทุกคน เดี๋ยวตูเราเอ่อพูดผิดเราอยู่ใต้ต้นจมกนี่ต้นจมกเรา ให้ถ่ายมุมนี้เราเหนียงโคตรออก ขออภัยด้วยท่านผู้ชมไม่ต้องสมเหนียงดิฉันนะ <laughs> ให้ดูเอ่อบรรยากาศรอบๆนะทุกคน ที่นี่เราอยู่สุรินทร์นะคะสุรินทร์ สุรินทร์สุรินทร์สี่ขอ มาเล่นกับน้องงัวเดี๋ยวก็กลับไปทำงานแล้วแล้วก็ไม่ได้เจอน้องงัวแล้วคิดถึงอ่ะ ไปคิดถึงน้องงัว ไม่ได้กลับมาเล่นนะนะต้องกลับไปทำงานอ่ะเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอดาราสาวแล้วเราจะมา ปั้นดาราสาวก่อนนะ โอ๊ย <laughs> โดนหางไล่ตีแล้ว นี่น้องงัว เอ้ยมีคนชมหกคนได้แล้วสวัสดีท่านผู้ชมนะคะน้องหลับแล้วนะคะ ไอตัวแสบมันหลับแล้ว อันนี้น้องเป็นวัวพันธุ์นะคะผสมเชื้อ พันธุ์บรามันอะไรสักอย่างที่เขาฮิตอะส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์นี่แหละแถวบ้านนะ เขาชอบหูมันสวยไงหูมันยาวรูปร่างมันใหญ่ไง จี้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  อย่าไปจี้น้องนะเดี๋ยวโดนน้องถีบ <laughs> เดี๋ยวโดนน้องถีบนะ ดูน้องงัว หลับปุ้ยเลย เนี่ย ท้องน้องขาวมากทุกคน ให้ดูนะท้องโคตรขาวเลยแต่อย่าไปจับเยอะนะเดี๋ยวโดนน้องถีบ อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ตีนน้องงัวเดี๋ยวโดนน้องงัวถีบ หลับปุ้ยเลย โอ้ย ดูดีหมาไม่มาเล่นแล้วเหงาอ่ะไม่มีน้องหมามาเล่นด้วยปกติมาเล่นด้วย อันนี้พ่อเรากำลังกาวข้าวนะทุกคน ตากให้ข้าวมันแห้ง ไอเอ็มนั่งเล่นวัวนะเปล่า มานั่งเล่นวัวได้แล้วก็มาดูข้าวด้วยเพราะว่าเดี๋ยววัวกิน เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง ไอ้วัวตัวสีดำๆนะมันชอบมากินข้าวเมื่อวานมากินแล้ว อุ๊ย อะไรเนี่ยอยู่ๆก็สะดุ้งมาเนี่ยอยากออกกล้องอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แหมจะกระจี้จัง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืม อะไรอยู่ไม่นิ่งเลยลูกลิงเนี่ยไม่ใช่วัวเนี่ยลิงเนี่ย ดูดิอยู่ๆก็โผล่มายังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ก็สนนะ นอนยุบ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 อยู่ไม่นิ่งเลย ดู ดูมันนอนนี่ทุกคนเออ <laughs> เธอเกือบใส่ค้างละอะไร อะไรคะ แทะมันเลย แทะมัน คนหล่อเท่ ไหนขออันนี้ดิ ขอดูเป็นคนหล่อเท่ <laughs> ดูดิฟันน้องโคตรเท่เลย นี่อะไรเนี่ย เท่ไหมฮะ เท่ไหมฮะท่านผู้ชม อะไรเอ้า อยากหาที่พิงคอว่าสั้นเมื่อยคอละตี้ แสดงว่าน้องเมื่อยคอแล้วทุกคน อืม อยากขี่วัวนะวัวไม่ให้ขี่ เพราะว่าเราหนักเกินนี่วัวไม่ให้ขี่ นี่เป็นการกล่อมวัวนะทุกคน <laughs> ดูผู้ชมหายไปแล้วเหลือสองคนนะ อืมเอ็นดูน้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องวัวด้วยนะฮะ คนไม่เน้นดังเราจะปั้นวัวให้ดังนะฮะ เป็นซุปตาสาว ซุปตาสาวบ้านนา <laughs> ซุปตาสาวบ้านนา อืม ลมเย็นยังเลย บรรยากาศดีดีพัดลมไม่ต้องเปิด มันถึงหน้าหนาวไง แต่มันก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่กลางวันมันร้อนอะ แต่ไม่รู้ว่ากี่องศาไปดูนาฬิกาก่อนแป๊บนึง จะเที่ยงแล้วห้าสิบแปด ไหนว่าดูพยากรณ์ตรงไหนหาไม่เจอมันไม่ขึ้นไหม กดออกแล้วไม่เจอ หูสวยมากเลยดู หูน้องก้างกลางหูสวยเลยโดนหูก็ไม่ได้งอน หันนะ <laughs> หูฟาดหน้าแล้วหนึ่งแมตช์ อะไรงอนแล้วก็กลับไปนอนต่อ ดาราสาวบ้านนา ดาราสาวบ้านนาตื่นได้แล้วค่ะ นอนทับอยู่นี่แหละนอนทับมัน ดู ตัวมันร้อนมากเลยทุกคน <laughs> กอดแบบตัวมันร้อนนะมัน ตัวร้อนจีเลย อะไรนอนทับก็ไม่ได้งอนแหละ งอนแหละ อืม นั่นแหละจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์หนูด้วยค่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บกล้อง จุ๊บ <laughs> ฝากกดจุ๊บด้วยนะคะ งา ก็เฮ้ยทุกคนมีที่นวดแก้มนะเออ <laughs> มีที่นวดแก้มนะ นวดแก้มอืมฟิน อืมฟินนะมีที่นวดแก้มอ่ะ อืมยำยำยำอืมเสียงอะไรร้อง เสียงอะไรร้องอะเมื่อกี้แกวกแกวกเมื่อกี้น่ะหน้าเราเหมือนกันไหมทุกคน อืมหน้าเหมือนกันไหม จูบ อ่ะทำไงให้หน้าเหมือนกัน <laughs> ทำหน้าตัวเอง <laughs> อ่าท่านผู้ชมหายไปแล้วเหลือสามคน
น้องงัว
อ๋อ หิวดิ หิวบอกไม่หิวก็บอกกินดิ เอา เอาฟังไปกินซะ ยำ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  ยำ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  เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ดูหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้หน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว อ่ะ ไม่ต้องเห็นหน้าคนเห็นงัวดิ ดาราสาวเอายำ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  ไม่หลับในดีบ่ อืม อืม มากินบ่ ยำยำ มากินไหมมันหลับ มันหลับแล้วทุกคน เอ๊หลับหลับไหนแล้ว ปวดน้องมากเลย ไอตัวแสบ ตัวแสบ สวัสดีท่านผู้ชมแล้ว แล้ว ตัวแสบ อย่าบอกนะ คุยกับท่านผู้ชมก่อน คุยกับท่านผู้ชมก่อนเย้ว เป็นท่านผู้ชมแล้วหนึ่งคนได้ท่านผู้ชมไปเบิดแล้วนี่บัดนี้ น้องไปกันหมดแล้วเนี่ย ไปกันเบิดแล้วเลยผู้เดียวนี่ อืมอุ้ยปากนิ่มมากเลย ปากน้องโคตรนิ่มเลยตัวเนี้ย นิ่มนิ่มนิ่ม <laughs> นิ่มมาก ดึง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  ดึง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  ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปให้น้ำงัวก่อน เดี๋ยวแวะมาเล่นกับน้องงัวเลยจิ๊บจิ๊บ จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวไปให้น้ำงัวก่อน ตอนนี้เที่ยงสามนาทีแล้ว เดี๋ยวหากดออกก่อนบ๊ายบาย